คุณแบงค์คะลูกค้าอยากรีโนเวทบ้านเนี่ยต้องเริ่มยังไงดีคะ คุณแบงค์คะลูกค้าอยากรีโนเวทบ้านเนี่ยต้องเริ่มยังไงดีคะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยครับผมให้ลูกค้าเช็คของตัวบ้านก่อนครับผมว่าความต้องการของลูกค้าอยากจะทำอะไรบ้าง แล้วก็เช็ค ความเสียหายของตัวบ้านก่อนเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ทำการทักเพจมาที่เพจ PROSPER BUILD THAI นะครับผมเพื่อทำการนัดวิศวกรเข้ามาตรวจเช็คหน้างานของเรานะผมจะมีบริการตรวจเช็ควัดหน้างานให้ฟรีนะครับผมรวมถึงแบบ สอง ดี และ สาม ดี ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องการรีโนเวทบ้านนะคะ ทักเพจผ่านหรือทักไลน์หรือว่าเบอร์โทรที่ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะ
ครับ